โอเคฮะก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ นี่ผมจะมาเล่นเกมไอ้ Minecraft ฮะ เป็น map มินิเกมฮะ แป๊บนึงฮะ เปลี่ยนชื่อก่อนฮะ ชื่อแม่งไม่เข้าเลย โอเคฮะ ก็เปลี่ยนชื่อเป็นที่เรียบร้อยฮะ เกมเมอร์เขียนถูกหรือผิดผมต้องขออภัยด้วยนะฮะ ผมไม่เก่งภาษาอังกฤษนะ ผมต้องขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับ โอเคฮะ ไปเริ่มเล่นแบบมินิเกมกันเลยฮะ นี่ โอเค อ้าวเฮ้ย บั๊กหรือเปล่าวะ เจอกันตอนที่มันได้ครับผม โอเคฮะแม่งคือแม่งไม่ได้อะ ไปเล่นเซิร์ฟของผมเลยดีกว่า มาแล้ว นี่ฮะ ตัวยังวะ อุ้ย อ่ะ แป๊บนึงครับ ขอโทษด้วยนะครับ ที่มีเสียง รบกวน <coughs> เนี่ย เซิร์ฟนี้แม่งมันเลยวะ นี่ฮะห้องเก็บของยังสร้างไม่เสร็จเลย ตัดต้นไม้ กล่องไหนว่ามันกล่องเยอะชิบหาย ปึ๊บ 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 เสียงยาย เสียง เสียง แป๊บนึงครับ โอเคครับ